สาว
เจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
เจ้า
ครับวันนี้มา มาเชียงรุ่งนะครับเวียงเชียงรุ่งครับ ครับมาถึงที่แล้วครับ
อ่า
ครับมาพอเข้าเข้าอย่างไรนี่
แล้ว
ควบควบ
เข้าควบเนาะ
พวก คนเมืองคนห้องเขา
อ๋อเข้าควบเปิดกำลังพิงอยู่เอาโลโล
ไปคนแผ่น
โอโลโล สี่แผ่นสาวมาเลย สี่แผ่นสาวน่ะนี่นะครับผมนี่ถ้าอย่าล้ำเนาะถึงคุณก็
เนี่ยเอาคนเดียว
อร่อย
ห้าแผ่นกันได้ก็
ฮะ
ครับนี่ครับ
ห้าแผ่นเช้าอะไรก็
โอ้ยไม่ไหวจะเจ้าอะไรเอามากับแป้ง
เวที คงจะถึงเงิน ก็แรงมันครับ
โอ้เออ
แรงมันผมคงจะจัดงานละ
รถมาแรงเหมือนคนจะรักเจ้า
ครับมันแรงคนจะนักเขาก็ต้องปีกบ้านละหาหนาว
เอวก้อนกะ มาพอก้นอาร้องเพลง
โอ้โหเขาก็ ตึ๊บ
โอ้ยบ่คุยกันแล้ว
ครับนี่เพื่อนเพื่อนอืม